สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้มา เจอกันตอนเช้าๆนะครับเอานกมาจวดให้พี่น้องได้ชมนะครับ เป็นนกต่อเสียงเล็กไปกลางนะครับก็ กำลังจวดกันเมื่อกี้ในจวดนานแล้วครับมัวแต่ตั้งกล้องก็เลย ไม่ พี่น้องไม่เห็นเยอะนะครับเพราะว่ามันกว่าจะเสร็จ การตั้งกล้องก็ นกก็เล่นไปหลายยกแล้วนะครับ อ่ะ ก็มาวันนี้มาเล่าเรื่อง วิธี ฝึกนกนะครับฝึกนกเพื่อจะทำให้เป็นนกต่อนะครับ ทำอย่างไรนะครับกับพี่น้องมือใหม่นะครับ ว่า ใช้แบบไหนใช้นกยังไงนกกี่ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะฝึกต่อได้ถึงจะอึดจะทนนะครับ ถ้าสมมุติว่าพี่น้อง ไปได้นกมานะครับ ไปได้นกมา แล้ว ได้สี่เดือนห้าเดือนนกมันคึกนะครับ ก็เอาไปต่อเลย ก็ทำให้นกของเรา มันต่อได้ครับต่อติดดีปีแรกปีสองมาเริ่มแผ่วไม่ไม่ไม่อยากเล่นนะครับขี้เกียจเลยไปถึงทุ่งนาขันแป๊บเดียวก็หยุดไม่อยากเล่นนะครับมันมันเหนื่อยนะครับมันเคย ก้าน มาตั้งแต่เล็กตั้งแต่ใหม่ๆนะครับไม่ไม่ไม่อึดไม่ทนแบบนั้นนะครับ จะเป็นนกที่ ไม่ไม่ออกนกนะครับจดก็คูนะครับแต่ เวลาไปต่อเห็นนกมามันก็เคยชินมันเบื่อมันเหนื่อยหน่ายผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นตามที่ประสบการณ์นะครับที่ผมเห็นมานะครับ ก็ เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้ เรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้ก็คือ วิธีฝึกนก ต้องฝึกนก ตั้งแต่กี่ปีขึ้นไปนะครับ เริ่มต้นเลยครับ หนึ่งนะครับ เราไปคัดนกมา ไปนกจาก ไปคัดนกจากบ้าน เอฟ ซี หรือบ้านน้องๆบ้านญาติญาติกันที่เขาเลี้ยงนะครับ เราไปดูนะครับดูลักษณะนก ตัวไหนควรที่จะนำมาเป็นนกต่อ โดยโดยคร่าวๆโดยพอสังเขปนะครับ เราไปจดดู จดดู แล้วก็ ดูดูอาการนะครับ ให้น้องดูให้น้องๆดูอาการว่าเขา เล่นแบบไหนนะครับเดินเข้าเดินออกเป็นนกใหม่นะครับไม่ใช่ว่านกต่อนะครับเป็นนกฝึกนะครับ ก็เดินวนไปวนมา เอ่อเวลาครูครูแล้วก็นั่งเรียกไปนะครับครูแล้วก็นั่งเรียกไปเอ่อ ไม่ใช่ว่าจะครูอย่างเดียวจะ มุทะลุดุดันตัวนั้นถ้าเป็นลักษณะนั้นนะครับถ้ามุทะลุดุดันจะออกไป ตะกายออกจะไปจะไปตีเขาอย่างเดียว แสดงว่า นกตัวนั้นเป็นนกที่ใจร้อนมากนะครับถ้านำไปเป็นนกต่อนำไปฝึก ก็จะทำให้ นกตัวนั้นมันจะแหนะครับแหแหไม่ใช่แหหนีนะครับแหสู้ ไม่ค่อยอยากขันไม่เรียก ให้ พี่น้อง ดู ถ้านกเป็นแบบนั้น ถ้าไม่มีก็ควรเลือกอยู่ครับแต่ว่าใจดีมากนะครับถ้า ดูลักษณะว่าหานกใจเย็นๆนะครับ เวลาสู้กับเขาแป๊บนึงออกมาออกมาเรียก สู้กับเขาแป๊บนึงออกมาเรียกนะครับ นั่นแหละคือนกที่ ควรที่จะนำมาฝึกนะครับ ถ้าฝึกนะครับวิธีฝึกนะครับ ฝึกก็เริ่มต้นที่ แซมพะเนียด แซมพะเนียด นกเนี่ยโอ้ไม่ใช่ลืมไปนะครับ ต้องมีอายุตั้งแต่ หนึ่งปีขึ้นไปนะครับ เริ่มออก เริ่มออกฝึก เริ่มออกฝึกแต่เราไม่ฝึกให้ยังไม่ให้ติดนกนะครับถ้าดูอาการนกเราก่อนไปวันแรก ถ้ามันจะติดมันก็ช่วยไม่ได้แล้วครับถ้าเราเอาไป เอาไปป่านะครับ วิธีฝึกอย่าเพิ่งไปฝึกในป่านะครับ ฝึกตามบ้านเราต้นไม้หน้าบ้าน เอาเอาขึ้นที่สูงไว้นะครับใส่พะเนียดแล้วก็ขึ้นที่สูง ตอนแรก อย่าเพิ่งใส่พะเนียด เอาออกไป แขวนนะครับเอาใส่กรงเรานี่แหละ แขวนตามต้นไม้ย้ายที่บ่อยๆนะครับย้ายไป ต้นนี้ขันพอต้นนี้พอมันขันแล้วก็ย้ายไปอีกต้นหนึ่ง เพื่อจะได้ ลองดูว่านกเราจะขันกี่ไม้มันถึงจะหยุดขันนะครับไปต้นไหนขันไปต้นอื่นขันไปต้นอื่นขันก็คือ เริ่มดีนะครับดีขึ้นหลังจากนั้นนะครับ ไปหลายๆต้นอย่าเพิ่งทำวันเดียวนะครับ ทำหลายๆวันต่อเนื่องกันไปคือวิธีฝึกไม่ใช่ฝึกวันเดียวจะเป็นเลยนะครับ ใส่พะเนียดทีเนี่ยพอใส่พอใส่กรงเรียบร้อยแล้วก็ใส่พะเนียด ใส่พะเนียด แล้วก็เอาขึ้น นะครับเขาจะขันหรือเปล่า เมื่ออยู่ตรง กรงกว้างนะครับ จะมาอยู่ที่แคบนะครับเขาจะ เอ่อ เอาหรือเปล่าเขาจะเล่นไหม อ่าทดลองดูนะครับพอขึ้นไปปุ๊บถ้าไปปุ๊บ ขึ้นแล้วขันเลยก็โอเค อ่าสักพักหนึ่งอ่าพอเขาเริ่มอ่าเสียงเบาๆลงหรือหยุดขันสักพักเราก็ย้ายต้นเลยทีเนี้ย อ่าเอาเอาลงมา ลูดเศร้าลูดพะเนียดเราลงมาย้ายไปต้นอื่น ย้ายต้นอื่นขันอีก อ่าพอสักพักพอเขา อ่าไม่มีนกอะไรเข้ามาร่วม ก็เสียงแผ่วๆลงไม่ค่อยอยากขัน เราย้ายเลยครับนั่นแหละวิธีนะครับย้ายไปเรื่อยๆหลายๆต้นเพื่ออะไร เพื่อจะทำให้นกเราเนี่ย คุ้นเคยหลายไม้ ขยับต้นไหนก็คือขันขยับต้นไหนก็คือขันไม่ใช่ว่าจะ ต้นเดียวทั้งวันเลยจำ แบบทั้งวันเลยนก เอ่อ มันก็คุ้นเคยพอขึ้นต้นเดียวขันเลยขันอยู่นั่นแหละ พอ พอมันเหนื่อยมันก็หยุด พอเอ่อเวลา เอ่อนก เอ่อ นึกอยากขันมันหายเหนื่อยมันก็ขันนะครับคือการฝึกนกที่ไม่ถูกต้องนะครับเอาไปไว้ต้นเดียวเลย ไม่ใช่ต้องย้ายต้นบ่อยๆนะครับ ถ้าย้ายต้นเดียวก็คือไปเล่น ต่อไปก็คือได้ไม้เดียว ไม้ที่สองก็ไม่อยากเล่นแล้วครับไม้ที่สองที่สามก็ไม่อยากเล่นคือการฝึก นกแบบนั้นนะครับ ก็ต้องได้แบบนั้นต้นเดียวพอ คนแก่โบราณสมัยก่อน เขาเล่นแบบนั้นจริงๆ ขึ้นต้นเดียวเพราะว่าเขาปีนเอา นะครับเขาปีนเขาไม่มีเศร้าเหมือนเรา ปีนโอ้โหเหนื่อยแล้วคนแก่ครับไปไล่ไปนาก็ แขวนไว้ต้นไม้ ปลายนา ฟัง ฟังไปด้วยทำงานไปด้วยฟังไปด้วยทำงานไปด้วยถ้านก เสียงครูเสียงเรียกทีทีมองดูเออมาแล้วนกเข้าร่วมอย่างเงี้ยพอได้ลุ้นนะครับนี่เป็นความสุขของ พี่น้องชาวไร่ชาวนานะครับก็โอ้พอได้มองพอได้ลุ้น พัก ดำนาหรือพักเกี่ยวข้าวนั่ง ดูดบุหรี่นะครับบางคนดูดบุหรี่บางคนไม่ดูดก็นั่ง พักล่ม มองดูนกนะครับก็คือเป็นวิถีของพี่น้องชาวนานะครับ ทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้พี่น้อง เอฟ ซี ส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะครับวัยรุ่นที่ ไปอยู่กรุงเทพ ไปอยู่ ต่างจังหวัดไป ที่อื่นนะครับเอาไปด้วยนกเอาไปด้วย ก็อยากจะ วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดก็ไป สนุกสนานกันพักพวกไปจับอะไรกันที่นี่หน่อยๆพอได้ค่า เบียร์นะครับ <laughs> พอพอได้ค่าเครื่องดื่มนะครับ พอได้ค่าเครื่องดื่มแล้วก็จะ อยากได้เร็วๆนะครับเร็วๆแล้วก็ขันดีๆขันได้ทั้งวันนะครับมันก็มีนะครับถ้า น้องๆอยากได้ทั้งวันก็คือสายลูกผสมนะครับสายลูกผสมลูกเพาะนะครับ ลูกผสมนี่ก็มันไม่รัวๆไม่ได้นะครับรัวๆนกป่าไม่เข้า ต้อง ผ่านการ ผสมมาได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ครับ ลูกลูกป่านะ ลูกป่ามากกว่าลูกผสมสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้อย่างนี้เจ๋วอย่างนี้เลยครับไวพวกนี้เล่นได้ทั้งวัน น้องๆเคยถามมานะครับเอาเก่งๆเล่นได้ทั้งวันผมก็ไม่การันตีนะครับเพราะว่า มันเป็น นกป่านะครับและมันก็ เราก็ไม่รู้นะครับว่า เขาจะเล่นได้ขนาดไหนไม่ใช่ว่า นกนะครับไม่ใช่คน คนก็ยังบอกกันไม่ได้เลยขนาดลูกเลี้ยงมาเ เวลาอันไหนเราชี้แนะเขาก็ไม่อยากฟังเราเท่าไหร่หรอก อันนี้นกนะครับเป็นสัตว์ก็ต้อง ค่อยๆดูเข้าไปนะครับไม่ไม่ให้เขาอย่าไปโกรธนะครับอย่าไป เกลียดเขาว่าวันนี้มึงไม่ขันเลยหาเอ้ยกูจะฆ่ามึงจะแกล้งมึงไม่ไม่ได้นะครับมันมันเราเอาเขามาเลี้ยงแล้วต้องดูแลเพราะว่าเราไม่รู้ว่า เขาจะเจ็บตรงไหนเขาจะปวดตรงไหนนะครับ เอ่อเราไม่ทราบมันอยู่ในกรงเพราะว่าเราเลี้ยงเดี๋ยวเราอาหารดีไหม กินแบบไหนวันนี้อิ่มหรือเปล่า น้ำคุณไปดูมีแต่จะเอาไปต่อไปดูน้ำในกระบอกเป็นไงเป็นน้ำคลำบางทีเขามาขี้ใส่ เขาเดินผ่านเดินอะไรไปไปกินแล้วเป็นสัตว์ครับ มันมันไม่เข้าใจหรอกอาจจะ ไม่สบาย วันนี้เมื่อวานเล่นดีวันนี้ไม่เล่น ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่านกเขาจะขี้เกียจนะครับเขาอาจจะไม่สบายในตัวนะครับ ผม ได้ยินว่าเรื่องมีกับชาวนกเขาเรานะครับเรื่องดราม่าซื้อนกกันนะครับซื้อนกกัน คนขาย ก็โฆษณาเกินจริง นกต่อดีวงนอกวงในดีเข้าดีนกผมนี่ต่อได้วันละสามสิบ ยี่สิบ สามสิบอันนี้คนเชื่อคนอินนะครับคนซื้ออยากได้นะครับ อยากได้ มันเป็น ในใจมันมีความรู้สึกว่าความอยากนะครับคนไม่เคยเล่นหรือคนเคยเล่น ไอ้โฆษณาก็โฆษณาเกินไปไอ้อยากซื้อนี่ก็อยากได้มาก ก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ นกก็คือนกนะครับเราจะการันตีให้มันไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ มนุษย์นะครับมนุษย์ยังพูดกันไม่รู้เรื่องเลยครับบางครั้ง ให้พี่น้องใจเย็นๆนะครับพี่น้องชาวนกเขาให้รักกันอย่าไปทำแบบนั้น ถ้ามีปัญหาอะไรก็คุยกันดีๆ คุยกันเจรจากันง่ายๆนะครับไม่ใช่ว่าจะมาฆ่ามาแกล้งกันแบบนี้นะครับไม่ไม่ถูกต้องนะครับมันมันเอ่อไม่ไม่ถูกนะครับผิดวิสัยนะครับอ่าก็ ให้รักกันไว้นะครับ สรุปนะครับว่านก ควรที่จะ ออกต่อ ออกฝึกนะครับจะ ใช้เวลากี่ปีการเลี้ยงนะครับถึงว่าเขา ขายราคาแรงๆก็ ควรที่จะ ควรขายนะครับเพราะว่ามันฝึกยากพอสมควรนะครับก็คือตั้งหลายปีนะครับกว่าจะฝึกได้ก็หนึ่งปีหนึ่งปีขึ้นมากว่าจะมีเชลยมีเชลยแล้วก็ ค่อย มันจะเชื่องนะครับเชื่องมีเชลยเยอะๆถ้านกมันเคยติดเชลยแล้วนกมันจะเชื่องเอาไปไหนมันก็ดิ้นแต่เอาขึ้นต้นมันก็ขันนะครับถ้า นกมันยังไม่มีเชลยพอเข้า ย้ายกรงไปนี่ครับย้ายกรงไปแขวนตรงนั้นตรงนี้มันก็เดินเลาะอยู่นั่นแหละครับมันไม่ใช่นกต่อมันเป็นนกฝึกนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจว่าซื้อนกฝึกหรือซื้อนกต่อ นะครับนั่นแหละมา ให้ให้เข้าใจถ้านกต่อ ก็ต้อง ให้ ต้องให้โอกาสเขานะครับไม่ใช่ว่าจะไปถึงปุ๊บจับยัดเลยไม่ได้ต้องรอครับพี่น้อง คนที่ พี่น้อง เอฟ ซี ของจักรพงศ์มีผู้สูงวัยมี วุฒิภาวะสูงทุกท่านนะครับรู้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรนะครับว่านกควรจะไปต่อขนาดไหนอายุแบบไหนไปกี่วันให้มันคึกที่บ้านก่อนให้มันลงขยับปีกปุ๊บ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 เออเนี่ยนะไปถ้าไม่ขันเนี่ยค่อยว่ากัน นะ อันนี้ขอฝากนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แฟนเพจ Facebook จักรพงศ์ Channel นกเขาใหญ่ วี สอง จักรพงศ์เพเนียนนกเขา นกเขามงคล by จักรพงศ์นะครับ อย่าลืม กดติดตาม TikTok ให้จักรพงศ์ด้วยนะครับ ก็ มีอาหารนก มีอะไรต่างๆอยู่ในนั้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์ ไม่ว่าจะเป็นเส้าเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัด <coughs> ข้าวขัดสมุนไพร แล้วก็ดินดำผสมสมุนไพร ธัญพืชผสมสมุนไพรนะครับ พะเนียดสวยๆทีๆนะครับ พี่น้องสั่งพะเนียดสั่งกรงมานะครับก็รอรับเลยนะครับสั่งเศร้า ขออภัยหน่อยนะครับมันล่าช้าไปหน่อยบางทีเศร้าก็หมดสต็อกนะครับบางที ก็ ยุ่งกับงานอยู่ผมน้ำท่วมทางผมสูบน้ำนี่ได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำไหมครับสูบน้ำออกจากนานะครับพี่น้องก็ คงจะ เข้าใจนะครับช้าไปหน่อยผมออกไปลำบากมากนะครับทุลักทุเลต้องนั่งมอขี่มอเตอร์ไซค์ ปัดซ้ายปัดขวานะครับก็อย่า ว่าจักรพงศ์นะครับก็ขออภัย ทุกท่านนะครับรอรับได้เลยแต่ต้อง <laughs> เวลาหน่อยนะครับผมก็เข้าใจว่าพี่น้องอยากได้นะครับก็ ต้องต้องก็เห็นใจผมด้วยนะครับ อ่าก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องอ่า ตอนนี้หน้าฝนต้นหนาวนะครับก็อย่า ดื่มมากนะครับช่วงนี้ดื่มไม่ค่อยจะเมาด้วย <laughs> อากาศมันเย็นนะครับอัดเข้าไปอัดเข้าไปพอเมารู้สึกว่าเมาแล้วก็ ร้อนนะครับนอนไม่ห่มผ้านะครับถ้ามีคนดูแลก็โอเคถ้าไม่มีคนดูแลไปนอนหลับคนเดียวอาจจะเกิดเป็นโรคไหลตายได้นะครับอพอดึกๆมาจะหนาวนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ของจักรพงศ์ทุกท่าน ซึ่งส่วนมากจะเป็นผู้สูงวัยนะครับผู้สูงวัยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ผมจะหาเรื่องดีๆหรือพี่น้องคอมเมนต์มาว่าจะให้ พูดเรื่องอะไรนะครับเรื่องนกเป็นสิวนกเป็นสิวโอ้โหมีเจ้าหนึ่งว่านกเป็นสิว แทรกอีกสักหน่อยว่าจะจบแล้ว นกเป็นสิวนกแกเป็นสิวบ่อยมาก ผม ผมตอบปัญหาแก มากผมเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปดูนะครับว่า ให้แกดูในคลิปว่าทำแบบไหนนะครับเอาคุยมาก็นานพอสมควรครับก็ขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ